안녕 สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่อุโมงค์ไวน์ชองโด Welcome to อุโมงค์ไวน์ชองโด ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดโรแมนติกในจังหวัดคยองซังบุกโดของเกาหลีใต้ อุโมงค์แห่งนี้ไม่ใช่แค่ที่เก็บ wine ธรรมดา แต่เป็นอุโมงค์รถไฟเก่าแก่ที่ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นห้องเก็บ wine ค่ะ ภายในอุโมงค์สร้างด้วยหินแกรนิตและอิฐแดง มีอุณหภูมิความเย็นคงที่เหมาะสำหรับการเดินเที่ยวในช่วงฤดูร้อน และในนี้มีมุมถ่ายรูปมากมายด้วยแสงสีที่ตกแต่งไว้สวยงามมาก และรู้ไหมว่าอุโมงค์ที่เนี่ยเป็นแหล่งบ่ม wine มากกว่า 150,000 ขวดแล้วนะ
Wow.
ถ้าใครเดินได้ถึงสุดปลายอุโมงค์นะ เขาจะมีพระจันทร์จำลองขนาดใหญ่ที่ทำจากกระดาษ นักท่องเที่ยวสามารถเขียนคำอธิษฐานแล้วเอาไปแขวนไว้ได้ แต่เราคงไปไม่ถึงต้องขอประทานโทษด้วยเนื่องจากว่าข้าศึกโจมตีค่ะ ต้องรีบเข้าห้องน้ำด่วน แต่ก็ยังไม่ลืมที่จะซื้อ wine กลับไปด้วย อย่าลืมนะคะ ใครที่เป็นคอ wine หรือสายถ่ายรูป แนะนำที่นี่เลยไม่ผิดหวัง เสร็จจากเดินลอดอุโมงค์ wine แล้ว เราก็จะไปหาคาเฟ่นะคะ นั่งดื่มกาแฟเบเกอรี่อร่อยๆทานก่อนนะ ชอบบรรยากาศสองข้างทางมากอะร่มเย็นดูดี สวยงามมาก กลายเป็นผู้หญิงรักธรรมชาติขึ้นมาทันทีเลย มีเรื่องอยากเมาส์ว่าเมื่อกี้เกือบวิ่งออกจากอุโมงค์ไม่ทันเลย คิดว่ามันจะอั้นได้ เดินไปให้สุดเดินไปให้สุดนะไหนๆก็มาแล้วอั้นไม่อยู่จ้ะ ชอเข้าข้างอีกกูทิชชูไม่มีดีมีผ้าเช็ดหน้า มาถึงคาเฟ่แล้วค่ะ โอ้โห ลานกว้างใหญ่โตมโหฬารมาก เพื่อนบอกมันเป็นอะไรที่เก่าแก่ไม่รู้จำไม่ได้ลืม โอ้ยคนเยอะมากไม่หวาดไม่ไหว กินแค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวกินข้าวเย็นต่อ นี่ มากินก๋วยเตี๋ยวต่อ และเดี๋ยวเราก็จะกลับที่พักกัน รสชาติอร่อยดีนะคะ มันๆดี แล้วก็มันเป็นเนื้อไก่ค่ะ เหมือนไก่ฉีกอะคือมาเกาหลีนี่คือมากินกินอย่างเดียว แล้วก็อย่าบ่นว่าอ้วนเด้ที่เห็นคิ้วเอื้องๆนั้นไม่ใช่อะไร ฉีดปากมาแล้วมันยังตึงๆเป่งๆไง อิ่มแล้วก็กลับที่พักนอนค่ะ เก็บแรงไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ว่าจะไปกินที่ไหนต่อ สำหรับคลิปนี้ bye bye ก่อนนะคะ
バイバイ。